รีบเช็คด่วน รวมผักผลไม้ 4 ประเภท ประโยชน์น้อย กินบ่อยๆ ทำลายสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าการกินผักและผลไม้เป็นประจำ จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ แต่รู้หรือไม่คะว่าตามความเป็นจริงแล้ว ผักและผลไม้บางชนิดก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างที่เราคิดนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งได้นำผักและผลไม้ 4 ประเภทต่อไปนี้ เป็นผักผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อยมากมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ ถ้าหากกินผักและผลไม้เหล่านี้เป็นประจำก็ยิ่งจะเป็นตัวทำลายสุขภาพของเราให้ย่ำแย่ได้นะคะ ว่าแต่จะมีผักและผลไม้ชนิดใดบ้างนั้น มาเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ 1. น้ำผักผลไม้แบบสำเร็จรูป ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้คนในยุคปัจจุบันที่ต้องเร่งรีบเพื่อแข่งขันกับเวลานั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกทานอาหารแบบสำเร็จรูปมากขึ้น เพราะสะดวกสบาย แต่สำหรับน้ำผักและน้ำผลไม้แบบสำเร็จรูป เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพน้อยมากนะคะ เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้จะมีการใส่สารกันเสีย เพื่อยืดอายุในการเก็บรักษาไว้ให้นานขึ้น อีกทั้งยังมีการผสมสีสังเคราะห์ เพื่อให้ดูสีสันสวยงามน่าทานมีการแต่งกลิ่นและเพิ่มน้ำตาลให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น จึงส่งผลทำให้เมื่อดื่มน้ำผักผลไม้แบบสำเร็จรูปเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไป นั่นก็จะทำให้สุขภาพย่ำแย่ในอนาคตได้ ดังนั้นสำหรับท่านที่ชอบดื่มน้ำผักผลไม้แบบสำเร็จรูป แนะนำให้เลือกดื่มน้ำผักผลไม้แบบไม่แยกกาก เป็นน้ำผักผลไม้ที่คั้นแบบสดๆ ไม่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งด้วยสารชนิดต่างๆ และที่สำคัญถ้าเลือกทานแบบคั้นเองสดๆได้ จะดีต่อสุขภาพมากที่สุดค่ะ 2. ผักผลไม้อบแห้ง ดูเหมือนว่าผักและผลไม้อบแห้ง จะมีให้ได้เลือกทานกันมากมาย และดูเหมือนจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากเช่นกัน แต่ตามความเป็นจริงแล้วอาหารประเภทอบแห้ง เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพน้อยมากเลยนะคะ เพราะผักและผลไม้ชนิดต่างๆที่นำมาอบแห้งนั้น จะต้องผ่านกระบวนการดึงน้ำออกจากผักและผลไม้ให้หมด เพื่อที่จะทำให้ผักและผลไม้เหล่านั้นแห้งและกรอบ จากนั้นก็จะเพิ่มความหวานให้กับอาหารจึงทำให้กินอาหารประเภทอบแห้งได้อย่างอร่อยนั่นเอง ดังนั้นถ้าหากกินอาหารประเภทอบแห้งเป็นประจำ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไป และอาหารประเภทอบแห้งอาจจะมีการแต่งสีและใส่วัตถุกันเสียด้วย ก็ยิ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากขึ้น ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ชอบทานอาหารอบแห้ง แนะนำว่าควรเลือกทานเป็นผักผลไม้ที่อบแห้งตามธรรมชาติ อย่างเช่นกล้วยตาก ลูกเกด พุทราแห้ง มะเขือเทศอบ หรือจะเลือกทานเป็นอาหารอบแห้งที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารกันเสีย และไม่ใส่สารสังเคราะห์ใดๆเลย ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ 3. ผักผลไม้ดอง แน่นอนว่าอาหารประเภทหมักดองมักจะมีปริมาณของเกลือและโซเดียมที่ค่อนข้างสูงมาก ซึ่งอาหารประเภทหมักดอง จะต้องผ่านกระบวนการหมักในน้ำเกลือเป็นเวลานาน นั่นก็จะทำให้ผักและผลไม้เหล่านั้นสูญเสียวิตามินและสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพไป จึงส่งผลทำให้อาหารประเภทหมักดองเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเลย อีกทั้งอาหารหมักดองบางอย่าง ก็ได้มีการแต่งสีและใส่สารกันเสีย เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาไว้ให้นานขึ้น ก็ยิ่งทำให้อาหารหมักดองประเภทนั้น เมื่อกินเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษ และอาจจะนำมาซึ่งอันตรายต่อสุขภาพได้เช่นกัน และที่สำคัญการทานอาหารประเภทหมักดองเป็นประจำ จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนัก เกิดภาวะบวมน้ำ และทำให้ผิวขาดน้ำได้ ดังนั้นอาหารประเภทหมักดองทุกชนิด ถ้าเลี่ยงที่จะไม่กินได้ ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยล่ะค่ะ 4. ขนมของว่างจากผักผลไม้ ขึ้นชื่อว่าขนมก็ย่อมมีประโยชน์ต่อสุขภาพน้อยมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าขนมและของว่างบางอย่าง จะทำมาจากผักและผลไม้ที่เรารู้จักกันดี และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ แต่ถ้าหากอาหารประเภทนั้นมีส่วนผสมของแป้ง น้ำตาล และไขมันรวมอยู่ด้วย ก็ย่อมมีประโยชน์ต่อสุขภาพน้อยมากเลยนะคะ อย่างเช่น กล้วยบวชชี ขนมเค้กกล้วย เค้กแครอทและรวมถึงอาหารประเภททอดอย่างกล้วยทอด กุยช่าย เป็นต้น เพราะขนมและของหวานเหล่านี้จะผ่านการปรุงที่มีทั้งแป้ง น้ำตาลและไขมันเป็นส่วนประกอบ ถ้าหากกินเป็นประจำ หรือร่างกายได้มีการสะสมไว้เรื่อยๆ จนมีในปริมาณมากๆ นั่นก็จะทำให้สุขภาพย่ำแย่ในอนาคตได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเลือกทานเป็นอาหารอย่างกล้วยปิ้ง หรือมันเผาแทน ซึ่งอาหารเหล่านี้ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งรสชาติใดๆ แต่ความร้อนกลับทำให้ความหวานของผลไม้นั้นเพิ่มมากขึ้น นี่ก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงแนะนำว่าอาหารทุกอย่างให้เลือกทานในปริมาณที่เหมาะสม อย่ากินมากเกินไป เพราะความหวานที่ได้จากธรรมชาติ บางทีถ้าหากร่างกายได้รับมากเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ และถ้าหากชอบทานขนม ก็แนะนำให้เลือกทานเป็นขนมที่มีน้ำตาลและไขมันต่ำก็จะดีกว่าค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ